สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอขอบ่นคนไข้แอบถ่ายแคปภาพตอนสังสรรค์ไปฟ้องทั้งๆที่นอกเวลางานคุณหมอขอบ่นหลังโดนคนไข้แอบถ่ายตอนพักและตอนนอกเวลางานทั้งวันที่ไปสูบบุหรี่และมีสังสรรค์บ้างแต่เป็นเวลาหลังเลิกงานทำเอาโดนเรียกเตือนกันเป็นแถวงานนี้ขอถามหน่อยผิดกฎกระทรวงไหมงานนี้มีแต่คนเข้าข้างหมอก็คนนอกเวลาทำงานจะทำอะไรก็ได้คนไข้ไม่ควรไปก้าวก่ายโดยคุณหมอโพสต์ถามเพจหมอขอบ่นหน่อยเหอะ AggressiveDoctor หลังเพื่อนๆพี่ๆร่วมอาชีพถูกผู้ใหญ่เรียกตัวตักเตือนเนื่องจากถูกคนไข้นำภาพขณะออกไปเที่ยวสังสรรค์หลังเลิกงานไปฟ้องผู้ใหญ่ระบุดังนี้สวัสดีค่ะรบกวนถามอะไรหมอหน่อยได้ไหมพอดีมีคนรู้จักทั้งหมอพยาบาลผู้ช่วยที่สูบบุหรี่หรือมีดริงบ้างทั้งในเวลาลงเวรเวลาพักและนอกเวลางานถือว่าผิดปกติไหมคะพอดีเห็นที่ทำงานหลายคนโดนคนไข้ถ่ายคลิปนอกเวลางานตอนสูบบุหรี่แล้วไปโวยที่โรงพยาบาลบางคนลงรูปไปเที่ยวกลางคืนก็โดนคนเอารูปแคปไปฟ้องโดนผู้ใหญ่ตักเตือนกันนักต่อนักโดยสงสัยว่าถ้านอกเวลางานแล้วใส่เสื้อนอกทับสูบบุหรี่นอกโรงพยาบาลนอกพื้นที่ห้ามสูบหรือไปสังสรรค์เที่ยวกับเพื่อนฝูงถือว่าผิดกฎกระทรวงไหมถ้าผิดจะได้ไปเตือนพวกเพื่อนๆอีกทีค่ะโดยได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าประเทศที่เจริญแล้วมีแบบนี้ไหมถามจริงหมอก็คนจ้าเจ็บตายได้เหมือนกันอีกท่านบอกว่าบุคลากรไม่ใช่พระอริยสงฆ์ค่ะคุณฮ่าฮ่าฮ่าไม่งั้นไปบวชแล้วเด้ออีกท่านบอกว่าถ้าจะให้หมอบริสุทธิ์ผุดผ่องขนาดนั้นแนะนำให้กราบก่อนรับการรักษานะคะอีกท่านบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็เป็นคนเหมือนกันจ้าคิดได้ไงอะถามจริงอีกท่านบอกว่าหมอหรือพระสงฆ์เอาดีๆหมอก็คือไม่ต่างจากพนักงานออฟฟิศทั่วไปเลิกงานแล้วที่เหลือคือเวลาส่วนตัวจะทำอะไรก็เรื่องของเขาถ้าเอาเวลางานไปกินเหล้าอันนั้นก็ค่อยมาฟ้องอีกท่านบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็มีสิทธิเสรีภาพที่พวกคุณมีครับพวกเราไม่ได้ต้องมาอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่พวกคุณคิดขึ้นมาในสังคมที่พวกคุณอยากให้เราเป็นพวกคุณไม่ใช่คนในครอบครัวและไม่ใช่พระเจ้าพวกคุณทำอะไรได้ผมก็ทำได้ทุกอย่างจบอีกท่านบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ก็คนไหมหิวได้เครียดเป็นเวลางานก็ทำงานแล้วไงนอกเวลางานก็เรื่องส่วนตัวแล้วไหมเขาจะดื่มเหล้าปาร์ตี้สังสรรค์ก็ปล่อยปล่อยเข้าไปบ้างเฮ้อขนาดคนไข้ยังดื่มเหล้าสูบบุหรี่ได้เลยเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ